สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีระชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้นั้น นะครับพาท่านมาที่ หลักเมืองนะครับของหลวงจันดา นะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นต้นโพใหญ่นะครับ แล้วก็มี ศาล นะครับเรียกว่าเสาหลักเมืองนะครับ หรือว่าหลวงจันดาที่ประดิษฐานไว้อยู่สถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาว บ้านตะโกนและชาวอำเภอเมืองจันทร์เลยนะครับ ในอาทิตย์ที่2ของเดือนมิถุนายนทุกปีนะครับ ชาว กุยบ้านตะโกนนะครับอำเภอเมืองจันทร์เนี่ยก็จะมีการจัดพิธี นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับขึ้นเป็นประจำนะครับทุกปีแล้วก็ก่อนจุดบั้งไฟเนี่ยนะครับ ที่ต้นโพใหญ่แห่งนี้ก็จะมีการเซ่นบวงสรวงนะครับหลวงจันดาและก็พระภูมิเจ้าที่สถานที่แห่งนี้ นะครับโดยแต่ละปีก็มีประชาชนมาร่วมกันอย่างคับคั่งเลยครับ ปีนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนพนะครับพงษ์พลาดิสัยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านได้เป็นประธานในพิธีนะครับประเพณีบุญบั้งไฟของชาวอำเภอเมืองจันทร์ครั้งนี้นะครับ และแน่นอนที่สุดกับท่านผู้ชมครับท่านเองก็ต้องมาจุดธูปเพื่อทำ ประกอบพิธีนะครับบวงสรวง นะครับไหว้พระภูมิเจ้าที่นะครับโดยเฉพาะหลวงจันดานะครับที่ สร้าง สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับโดยก็มีเสาถือว่าเสาหลักเมืองอายุมากเลยนะครับ วันนี้นั้นพี่น้องประชาชนหัวหน้าส่วนราชการนะครับทางนายณรงค์เผื่อแผ่ในอำเภอ นะครับเมืองจันทร์นะครับพร้อมด้วย นะครับ นาย แท่งสุระนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโกนก็มาร่วมประกอบพิธีกัน นะครับโดยมีพ่อพราหมณ์เท่าจ้ำนะครับและพี่น้องประชาชนนะครับร่วม กันจำนวนมากครับ สิ่งที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนนะครับคือเลขธูปเองครับเดี๋ยวติดตามกันครับ
อ๋อดังแล้ว
เจ้าที่เจ้าทาง ของวัด ตะโกนตะกอนไทย ตอนนั้นก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจงบวงได้ล่วงลับไปแล้วก็ จงปกปักรักษาบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองต่อจีและความ รักเจ้าที่เจ้าทาง วัดโชตะกอนอันแม่อันบืนอันเจ้าผู้วัด และความสุขความเจริญต่อจีสาธุ
ไม่ใช่ยกต้องแยกออกเขาต่อวันนี้แล้ว ดึงไปเลย ดึงไปเลย ไม่ เอาความไม่พูดเอาไม่พูด
ครับ ก็หลังจากที่ทำพิธีในส่วนของการเซ่นไหว้บอกกล่าวหลวงจันดาและพระภูมิเจ้าที่แล้วนะครับ
ศาลพระภูมิคล้ายๆกับคนสมัยเก่า
ก็เป็นศาลพระภูมิสมัยเก่า
เขา คือมาฟังเป็นหลักธรณีนะ ศาลพระภูมิ
ซื้อจังไดก็ครับ
นะ
ซื้อจังไดเดี๋ยวนี้
บ่รู้ชื่อแล้วตั้งแต่คนก็ตั้งวัดมากนะ
อ๋อพอจันดาบ่
พร้อมโบสถ์เขาเฮ็ดพร้อมโบสถ์ โบสถ์แต่ก่อนมันก็เป็นโบสถ์เก่าแต่เขา สร้างทับไว้นะ
จักปีแล้ว
มันเลยบ่เห็นมันก็เหลือแต่อนุสรณ์แค่นี้แหละ อนุสรณ์อิฐใหญ่ๆนะ
อืม เป็นมองสิม
บูชา
มองบูชามอง
มองบูชามอง ลูกหลาน ชาวบ้านออกมาก็สิมาไหว้ เพิ่นนี่คล้ายๆว่าไหว้ศาลเจ้าเลย
เพิ่นซื้อจังไดมีซื้อบ่
บ่ซื้อตัวนี้ แต่ว่าเป็นบ่อนวางธรณีหั้นนะ
บ่อนวางธรณีเฮ็ดพิธีกรรมมันก็มาเฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
เฮ็ดอยู่นี่ต้องมาไหว้มา
บวงสรวงยังเฮ็ดอยู่นี่บ่
คือ ออกพรรษาก็มาไหว้กินข้าวสาก กินข้าวจีก็มาไหว้มีข้าวมีน้ำก็มาไหว้นี่
มันเกี่ยวกับพิธีกรรมทางสวยเฮาบ่หรือจังได
แม่นนะ ทั้งสวยเขาก็สิมาไหว้บรรพบุรุษนะ
เอาไหว้พระบุรุษมีความเชื่อเรื่องของการอ่านของรักษาหยังแม่นบ่
ก็เขาก็ไหว้กันแล้วมีความเชื่อของนับถือนะ
บัดนี้เรื่องโชค
สืบทอดมาเนี่ย
เรื่องโชคลาภมีจังไดบ่เรื่องโชคลาภลูกหลานมาขอพรขอ
แล้วแต่บุคคลเขาขอ แต่ว่าคือแต่ปรารถนาให้ก็มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ
อันนี้นับถือกันมาตั้งแต่ประมาณจักปีละหลักร้อยปี
โอ้ย ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่บ้านนี้เกิด
บ้านนี้เกิดโอ้บ้านนี้เกิดกันหลายปีเติบ
โอ้มันประมาณ ไล่ชัว300หรือ400สู้
300 400 ปี
เออประมาณนี้ คือมันเชื้อสายมันมาจากบ้านเมืองจันทร์
อ๋อเกิดสายมาแต่พุ่น
จากคนละจากทุกคันละมานี่
อ๋อ
ตอนมีสายมาทางนี้นะ
โอ้มีสายมาตั้งปี
ปฏิวัติสร้างธาตุอยู่ วัดบ้านเมืองจันทร์นะ ทั้งธาตุแล้วก็แตกออกมานี่ก็มาสร้างโบสถ์อยู่นี่ เรื่องของไอ้มันยาวนานประวัติเคยเว่ากันอยู่ ทุกปีนี่ลงไฟแล้วก็จะไปไหว้ธาตุพระเมืองจันทร์
โอ้
ธาตุเมืองจันทร์
ไปแล้วครับผม
จะเราต้องไปนอนคืนอยู่คนนี้ไปนอน
โอ้ไปนอนอยู่เมืองจันทร์
หลังจาก
ถือว่า
หลังจากงานบุญไฟนี่
ก็แล้วก็ไปส่งน้ำพระธาตุนา
โอ้ก็อันนี้เป็นเชื่อมโยงกันบ่ยาย
ค่ะ
จองจากนี่นะ
ว่าแบบว่า
คือบ้านเมืองจันทร์ก็จะไปบ้านพระธาตุ
โอ้บ้าน
เสร็จจากบุญบั้งไฟแล้วก็ต้องมาทำบุญบ้านเดือน7ค่ะทำบุญชำระบ้านเสร็จจากทำบุญชำระบ้านแล้วก็ที่บ้าน
เรียนเชิญนะครับนางรำ
ว่าสีพระพุทธรูปแล้วก็จะได้ไปไหว้พระธาตุเมืองจันทร์
นะครับทีมนะครับ
ที่หนึ่งก็จังจะได้ลงเพชรหน้าค่ะ
นะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้
อันนี้เกี่ยวของของหมู่เฮาสองจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษนำบ่
ครับผม
บอกค่ะศรีสะเกษแต่สุรินทร์บ่มี
เอา เอาศรีสะเกษสุรินทร์บ่มีเนาะ
เออพิธีเปิด
แต่ศรีสะเกษคือว่าตะโกนตำบลตะโกนกับตำบลเมืองจันทร์นะคะ พระธาตุน้องใหญ่ก็มาร่วมที่หลัง
ตั้งแถวกันนะครับ
เพราะนั้นเฮ็ดพิธีกรรมหยังก็จะเชื่อมโยงกันแม่นบ่
ค่ะ แต่ว่าพระธาตุของตำบลเมืองจันทร์อยู่บ้านปราสาทนั้นเพิ่นต้องให้บ้านตะโกนไปไหว้ของ อยู่พระธาตุเมืองจันทร์ก่อนค่ะ
โอ้ต้องให้ตะบ้านตะโกนไปไหว้ก่อน
ค่ะบ้านตะโกนไปไหว้ก่อนเพราะว่า แล้วจังพี่น้องทางบ้านเมืองจันทร์จะได้ไปไหว้พระธาตุอยู่ทางอำเภอปราสาทอยู่บ้านปราสาท
โอ้ตั้งปีต้องไหว้ก่อนแม่นบ่
ค่ะ
เขานับถือกันเขาว่ากันจังไดจังเป็นจังซี่
คือได้ยินคุณบอกว่า
นะครับ
แต่ว่าพระธาตุอยู่บ้านเมืองจันทร์เป็นพระธาตุของพี่ชายเพราะว่ากษัตริย์เมืองจันทร์นี่สิมีลูกอยู่3 คน
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ้มีลูกอยู่2คน
ในลำดับต่อไป
เพิ่นให้ผู้ชายในเฮ็ดพระธาตุอยู่บ้านเมืองจันทร์ ให้ผู้หญิงไปเฮ็ดอยู่บ้านปราสาทค่ะ ก็เลยต้องไหว้พระธาตุพี่ก่อน บ้านตะโกนไปไหว้พระธาตุของพี่
นะครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีเปิด
บ้านปราสาทเป็นของน้อง ค่ะบ้านตะโกนไปไหว้
โครงการนะครับ
ปราสาทของน้อง
ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอเมืองจันทร์ประจำปี
ของบ้านของอำเภอปราสาทเป็นของผู้หญิง
2567 นะครับระหว่างวันที่8ถึง10มิถุนายน
เมืองจันทร์ของผู้ชาย
ค่ะลูกชาย
ที่ให้การสนับสนุนการ ครั้งนี้ทุกคนแล้ว ผมขอ เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอเมือง ประจำปีพ.ศ. 2567 เป็นลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญ
กราบเรียน ใน
ที่เคารพอย่างสูงนะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับคณะผู้บริหารท้องถิ่นนะครับพี่น้องนะครับชาว ตำบลตะโกนพี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์นะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน นะครับก็ถือว่าเป็น
เตรียมหา
นะครับความอยู่ดีมีสุขต่างๆของพี่น้องนะครับชาว อำเภอเมืองจันทร์ในทุก คนสุขความเจริญนะครับถ้าประสบ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับก็วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอ เปิดเมืองจันทร์ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับขอขอบคุณ
ครับ
หูยังได้เลขหยัง
นะครับ
เขาได้เลขหยังหูยัง
และขอเรียนเชิญท่านรุ่งกรเผื่อแผ่ท่านนายอำเภอเมืองจันทร์นะครับ
ยังค่ะบ่ทันได้เบิ่งอยู่ค่ะ กำลังมา ว่าสิเบิ่งนำเพิ่นบัดหาหมานนำเพิ่นค่ะ
บน เวทีด้วยครับผม
บัดหาเพิ่นให้ค่ะให้อันนั้นคนถือใหญ่ค่ะ
มาจากผือใหญ่
จ้า99909ค่ะ
909มักบอเลข
จ้ะ
ครับขบวนแห่ระดับอำเภอนะครับ
เดี๋ยวสิซื้อเดี๋ยวนี้
จะซื้อเดี๋ยวนี้เลย
ซื้อเดี๋ยวนี้ค่ะ
ขบวนแรกนะครับ จากเทศบาลตำบลหนองใหญ่นะครับขอเรียนเชิญท่านเอกอมรมโนรัตน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่
มี609เอาไหม
และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์ครับ
เหลือไหม909โอ้ได้แล้ว 909มีไหม909
มันหาได้เต็มๆเลย ขายไปแล้วค่ะมีใบเดียว
นะครับ
ใบเดียว
ขบวนต่อไปนะครับขบวน
เอา 090มา
แห่บั้งไฟเอ้งามนะครับจาก
ยายเดี๋ยว090 มา
เทศบาลตำบลเมืองจันทร์ครับผมขอตัวแทนนะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
โอเคหยิบเลย มีแต่อะไรนะ
609
โอ้609
ขบวนแห่ระดับตำบลนะครับผมขบวนแรกนะครับ ขบวนแห่บั้งไฟเอ้งามนะครับบ้านตะโกน หมู่ที่13ครับผมขอ
โอ้เลขยังแน่641909โอ้ดีใจบ่ครับ
ขบวนที่สองนะครับ
ดีใจครับ
ขบวนแห่บั้งไฟเอ้งามนะครับบ้านตะโกนหมู่ที่2ครับผม
มาร่วมกิจกรรมนี่ทุกปีบ่
อะไรครับ
ขอเชิญตัวแทนครับ
มาร่วมกิจกรรมอยู่นี่ทุกปีบ่
ทุกปีครับ
เป็นคนอยู่นี่แล้วแม่นบ่
ผมคนภาคกลางครับมาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านพระอ้น
พัก โอ้
และขบวนสุดท้ายนะครับขบวนแห่บั้งไฟ
รายได้เลขสวย
แต่
เอ้งามนะครับ
909
ก่อนบ้านพระอ้นก็ขึ้นอยู่กับบ้านตะโกนครับ
บ้านตะโกนนะครับหมู่ที่ 1ครับผมขอ
อ๋อ
เพิ่งจะแยกออกได้ประมาณอยู่ 40 ปี
เชิญตัวแทนครับ
แต่ก่อนขึ้นอยู่กับหมู่ 13 ตะโกน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ครับ
โอ้ได้เลขสวยจริงๆเลย
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
เลขกลับเลขกลับ เลขตัวเดียวกัน ศูนย์เนี่ย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะ ทำยังไงบ้างครับนี่ อันดับแรกนี่ต้อง กลับมา บวงสรวงภูมิเจ้าที่ บอกกล่าวภูมิเจ้าที่นะครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน